วินาทีเบลล่าได้รับรางวัล งานนี้พี่เวียร์ แอคติ้งใหญ่มาก เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับดาราสาวที่กำลังปังสุดๆในช่วงนี้ เบลล่าราณี ที่ต้องบอกเลยว่าปังทั้งงานและความรัก ด้านหวานใจอย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็คอยให้กำลังใจในการทำงานไม่ห่าง เวียร์ ศุกลวัฒน์ที่เจ้าตัวก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบห้า ซึ่งก็ได้มีการจัดขึ้นโดยหนังสือพิมพ์คมชัดลึกที่ได้ดารานักแสดงไปกันเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงหวานใจของหนุ่มเวียร์อย่างสาวเบลล่าราณี ซึ่งเธอก็ได้คว้ารางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม งานนี้ทำเอาหนุ่มเวียร์เฮลั่นเกินหน้าเกินตาไปเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ